สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็มาอัพดาวการ์ทนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเสียงไหม โอเค เปิดเสียงแล้วนะครับ ก็โอกาส 50% นะครับ พอดีมีการ์ด Mastering อยู่ 3 ใบพอดีนะครับ ซึ่งมันจริงๆมันใส่ 2 ครับ ก็แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันติดก็ใส่ 1 แล้วค่อยเอาการ์ดไอ้บัดดี้ไนท์มาใส่เพิ่มนะครับ ไปลองอัพกันเลยว่าอัพดาวมันจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆ เหรียญก็ครบแล้วนะครับ มีความน่ากลัวอยู่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามีโอกาสแค่ 50% นะครับที่จะติดนะ เรามาลองกดกันเลยนะ ก็คือน่ากลัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมหาอะไรมาปิดก่อน ปิดจอผมเองนะ เอาละครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 อัพ ติดไหม ติดแล้วครับพี่น้อง ได้แล้ว โอเค โอ้ มันใส่ช่องอันนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆมันใส่ช่องพิเศษไม่ได้นะครับ ก็สรุปก็คือใส่ช่องพิเศษไม่ได้นะครับ สำหรับถ้าเพื่อนๆ <coughs> วางแผนนะครับ มันก็จะต้องใส่อยู่ช่องธรรมดาปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ <coughs> ผมนึกว่ามันจะขึ้นเป็นเลข 24 เลยนะ แต่จริงๆมันไม่ขึ้นเนาะ สั่นอยู่นะเพื่อนๆ เพราะว่ามัน 50% ถ้าแตกก็เหมือนเสีย 2 ล้านนะครับ แต่พอติดมันก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาอัพดาวการ์ดนะครับ สั้นๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมี อีโวหมานะครับเพื่อนๆ อีโวหมาก็หวังว่าจะได้ S นะครับ <coughs> ในครั้งเดียวเนาะ ก็คือไม่อยากจะเสียซ้ำซ้อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ คลิปหน้า EVO หมาก็คือ อาจจะเป็นการ test damage ก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ดู status หมาก่อน EVO นะครับว่า มันเท่าไหร่ แล้วถ้า EVO จะไปเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับกับการอัพดาวการ์ดนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆทีเดียวนะ <coughs> คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ หวังว่า จะเพื่อนๆจะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ